ซึ่งในหนังเรื่อง Super Mario Bros. Movie เนี่ยครับก็สร้างออกมาให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราได้เล่นเกมเกมนี้อยู่ตลอดเวลาครับ มีการใส่ iconic ต่างๆ หรือก็คือ Easter Egg นั่นแหละครับ เอามาใส่รวมอยู่ในเรื่องนี้ครับ ในแต่ละฉากนี่นะฮะ ถ้าใครที่เป็นแฟนๆของ Nintendo อยู่แล้วเนี่ย น่าจะชอบมากๆเลยกับการที่เราได้เห็นตัวละครต่างๆนะครับ object ต่างๆ ที่มาจากเกมต่างๆของค่าย Nintendo มารวมอยู่ในเรื่องนี้นะฮะ Film Force Review Super Mario Bros. The Movie นะครับเป็นผลงานการกำกับของคุณ Aaron Horvath นะครับแล้วก็ Michael Jelenic ครับสองผู้กำกับนะครับที่อาจจะไม่ค่อยมีผลงานโลดแล่นในโลกของภาพยนตร์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเหมือนทั้งสองคนเนี่ยผ่านงานกำกับภาพยนตร์แอนิเมชันมาเยอะแล้วนะครับซึ่งในครั้งนี้ครับผมทั้งสองผู้กำกับเนี่ยมากำกับให้ทางค่าย Illumination ครับซึ่งก็คือค่ายที่ผลิตมินเนี่ยนนั่นแหละ อย่างที่รู้กันครับว่า Illumination เนี่ยครับเป็นค่ายที่สามารถสร้างตัวละครที่มีเอกลักษณ์ขึ้นมาได้นะครับ พร้อมกับตัวละครที่เราน่าจะรู้จักกันดีครับ คือตัวของมาริโอและผองเพื่อนหนึ่งตัวละครที่อยู่คู่โลกนี้มาอย่างยาวนานนะครับหนึ่ง iconic ของค่าย Nintendo เลยก็ว่าได้ครับ พอมีการทำออกมาเป็นลักษณะของแอนิเมชันแล้วเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจของหนังเรื่องนี้นะครับ ตั้งแต่เห็นประกาศแล้วก็คือเรื่องของผู้ที่จะมาให้เสียงครับ ได้หลายๆนักแสดงชั้นนำของโลกนี้นะครับ มาให้เสียงตัวละครใน Super Mario ครับ ไม่ว่าจะเป็น Chris Pratt มาให้เสียงเป็นมาริโอนะฮะ Anya Taylor-Joy นะครับน้องจอยของเรามาให้เสียงเป็นเจ้าหญิงพีชนะฮะ Charlie Day มาเป็นลุยจิ Jack Black เป็นบาวเซอร์ Keegan-Michael Key นะครับมาเป็นโทส Seth Rogen มาเป็นดองกี้คองนะฮะชื่อเหล่านี้นะเป็นชื่อที่เราได้เห็นผลงานการแสดงของเขาโลดแล่นอยู่บนจอภาพยนตร์มาอย่างยาวนานนะครับ แล้วพอตอนแรกนะครับที่ผมได้เห็นข่าวว่านักแสดงเหล่านี้จะมาให้เสียงเป็นตัวละครในหนังเรื่อง Super Mario Bros. Movie มันก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหนังที่ถูกสร้างมาจากเกมในช่วงหลังๆมานี้เนี่ยหลายๆเรื่องนะครับแทบจะประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลย แล้วพอเป็นตัวละครที่เรามีความผูกพันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยเล่นเกมมาริโอมาแล้วแหละ แน่นอนครับเป็นหนึ่งเกมที่ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าคุณเล่นแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณจะท้อนะถ้าคุณไม่ได้ชอบเกมนี้จริงๆเนี่ยคุณจะรู้สึกท้อเลยแหละว่าเมื่อไหร่เราจะผ่านสักทีและที่สำคัญก็คือผมไม่เคยเล่นเกมนี้จบด้วยเหมือนกันนะครับเราไม่ได้รู้ปูมหลังเลยครับว่าตัวละครมาริโอมันเป็นยังไงนะฮะรู้แค่ว่ามาริโอกับลุยจิเนี่ยมันเป็นพี่น้องกันมันมาผจญภัยผ่านด่านเพื่อที่จะไปช่วยเจ้าหญิงพีชนะฮะที่โดนไอ้เจ้าบาวเซอร์เนี่ยมันจับตัวเอาไว้อยู่ซึ่งในหนังเรื่อง Super Mario Bros. Movie เนี่ยครับก็สร้างออกมาให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราได้เล่นเกมเกมนี้อยู่ตลอดเวลาครับมีการใส่ iconic ต่างๆหรือก็คือ Easter Egg นั่นแหละครับเอามาใส่รวมอยู่ในเรื่องนี้ครับในแต่ละฉากนี่นะฮะถ้าใครที่เป็นแฟนๆของ Nintendo อยู่แล้วเนี่ยน่าจะชอบมากๆเลยกับการที่เราได้เห็น ตัวละครต่างๆนะครับ object ต่างๆ ที่มาจากเกมต่างๆของค่าย Nintendo มารวมอยู่ในเรื่องนี้นะฮะ ถ้าเปรียบง่ายๆก็คือเหมือนเรานั่งเล่นเกม Super Mario Party นั่นแหละครับ แต่ว่าตัวละครที่เขาใช้ในการนำเสนอเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะไปหน่อยนะครับ พอตัวละครมันเยอะขนาดนี้เนี่ยมันเลยทำให้การแบ่งน้ำหนักของตัวละครเนี่ยมันออกจะน้อยไปหน่อยครับ แล้วก็ทำให้ตัวของบทเนี่ยมันอาจจะดูไม่กระชับเท่าที่ควร และก็ทำให้วิธีการนำเสนอแต่ละตัวละครเนี่ยครับมันดูค่อนข้างที่จะรวดเร็วเกินไปครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับ เพราะว่าตัวหนังเนี่ยทำให้เราเพลิดเพลิน โดยเฉพาะชาวเกมเมอร์ยุค เก้าสิบ นะครับ หรือก็คือเด็กหนวดทั้งหลายแหล่นี่แหละที่เข้าไปนั่งดูกัน ผมว่าน่าจะรู้สึกชอบนะฮะ กับการที่เราได้เห็น story เรื่องราวของมาริโอและลุยจิครับในการผจญภัยไปดินแดนต่างๆที่อยู่ในเกมของมาริโอนั่นเองครับ The Super Mario The Movie นะครับนับเป็นหนังเด็กนะฮะแต่ว่าสร้างความบันเทิงให้กับเด็ก แต่ไม่ใช่เด็กเล็กๆนะครับเป็นเด็กหนวดครับเด็กโตแล้วเนี่ยฮะหรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีลูกมาแล้วนะครับแล้วก็พาลูกไปดู แล้วก็มีการเล่าให้ลูกๆฟังนะครับว่าเอ๊ะไอตัวละครนี้มันคืออะไร ตัวเนี้ยมันอยู่แบบไหนตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะจุดเด่นสำคัญอย่างหนึ่งเลยของ The Super Mario Movie นะครับก็คือดนตรีประกอบครับดนตรีประกอบที่อยู่ในเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เราคิดถึงเกม เอฟ อาร์ มากๆเลยนะครับสมัยที่เป็นเกมตลับนะฮะที่เราต้องมานั่งเป่าทุกครั้งเวลาที่เกมมันแฮงก์นะฮะเราสามารถร่วมสนุกไปกับการค้นหา Easter Egg จากทางค่าย Nintendo นะครับที่ตัวหนังเนี่ยใส่เอาไว้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะเพลิดเพลินไปกับการผจญภัยไปตามด่านต่างๆ เหมือนกับว่าเราได้กลับไปเล่นเกมแห่งยุค เก้าสิบ อีกครั้งหนึ่ง แต่มีการเปลี่ยนกราฟิกใหม่นะ เปลี่ยนกราฟิกออกมาให้เป็น ทรี ดี Animation ที่ไหลลื่นแบบนี้นั่นเองครับสำหรับ The Super Mario Bros. Movie นะครับผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดหก คะแนนครับ ทางด้านเนื้อเรื่องนะครับอย่างที่บอกไปว่าเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ารวดเร็วไปหน่อยนึงเพราะว่าตัวละครที่ใช้ในการเล่าเรื่องเนี่ยมันมีเยอะครับแล้วก็ตัวของผู้กำกับเนี่ยฮะอาจจะรู้สึกว่าประสบการณ์ในการกำกับอาจจะน้อยไปหน่อยทำให้วิธีการนำเสนอ The Super Mario Movie เนี่ยโครงเรื่องค่อนข้างที่จะหลวมไปหน่อยนะครับด้านเนื้อเรื่องผมให้คะแนนอยู่ที่ หก คะแนนครับด้านเทคนิคการผลิตนะฮะเรื่องนี้เทคนิคการผลิตของเขาใช้ ทรี ดี Animation แบบเต็มๆไหลลื่นเลยนะครับ Texture ที่อยู่ในตัวละครเนี่ยผมว่าใส่รายละเอียดได้ดีมากเลยนะเปรียบเสมือนว่าเราได้เห็นตัวละครจากเกมนะครับแต่ว่ามี detail มีรายละเอียดของเส้นผมของขนของ Texture ผ้าของผิวหนังเนี่ยมันมีรายละเอียดที่มันมากขึ้นครับแล้วก็การแอนิเมชันเนี่ยมันลื่นไหลมากขึ้นเพราะฉะนั้นด้านเทคนิคการผลิตผมให้คะแนนอยู่ที่ แปด คะแนนครับด้านการสวมบทบาทนะครับในเรื่องนี้ไม่ติดนะครับสำหรับนักแสดงที่มาให้เสียงเป็นตัวละครเหล่านี้นะครับเพียงแต่ว่าน้ำหนักในการที่จะลงไปที่ตัวละครหลักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขาดหายไปหน่อยเราสามารถเดาเนื้อเรื่องได้คร่าวๆเลยครับว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะไหนเป็นแบบไหนเป็นยังไงด้านการสวมบทบาทของเหล่าตัวละครที่อยู่ในเรื่องนะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฉยๆจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องเอานักแสดง ระดับท็อปขนาดนี้มาให้เสียงพากย์ก็ได้ อาจจะรู้สึกว่าตัวละครในเรื่องนี้มันเยอะเกินไปครับ น้ำหนักที่ควรจะมาลงที่ตัวละครหลักเนี่ยมันเลยมีน้อยไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ด้านการสวมบทบาทผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ด คะแนนครับ ด้านความประทับใจนะครับ เรื่องนี้ความประทับใจที่สุดเลยสำหรับแฟนๆ Nintendo หรือแฟนๆเกมยุค เก้าสิบ นะฮะ หรือพวกเด็กหนวดทั้งหลายนี่แหละฮะ จะรู้สึกประทับใจอย่างมากเลยที่เราได้เห็น Easter Egg นะครับจากเกมต่างๆของทางค่าย Nintendo นะครับ มีย้อนกลับไปยัน Pac-Man นั่นเลยนะครับ ด้านความประทับใจในเรื่องของการได้ค้นหาได้สนุกได้เพลิดเพลินเกี่ยวกับ Easter Egg เนี่ยผมจัดว่าให้เต็มอิ่มเต็มที่แน่นอนสำหรับแฟนๆเกมยุค เก้าสิบ นะครับ ด้านความประทับใจผมให้คะแนนอยู่ที่ แปด คะแนนครับ ส่วนเรื่องความสนุกนะครับ ใครที่เป็นแฟนเกม ใครที่ชอบเล่นเกม Mario หรือใครที่โตมากับ Mario เนี่ย ผมว่าน่าจะรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยควรจะให้ สิบ เต็มด้วยซ้ำไปนะฮะ เพียงแต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสเปะสปะเกินไปหน่อย มันเลยทำให้อรรถรสในการดูเนี่ยลดน้อยลงไปนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ ด้านความสนุกสำหรับแฟนเกมนะ ผมว่าให้เต็มๆเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับผมขอหักคะแนนนิดเดียวเท่านั้นเอง ให้คะแนนด้านความสนุกอยู่ที่ เก้า คะแนนครับ รวมๆแล้ว The Super Mario Bros. Movie ผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดหก คะแนนครับ ถ้าเปรียบเทียบเป็นอาหารแล้วก็เรื่องนี้คงเปรียบเทียบเป็นขนมหวานเลยครับ ขนมหวานลูกกวาดแหละที่เราสามารถเสพได้ง่ายๆ กินได้ง่ายๆ เราเคยกินมาแล้วครับจากเกม Mario ในช่วงยุค เก้าสิบ ครับ เรารู้สึกคิดถึงขนมชิ้นนี้มากเลย แล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยมีคนนำไอ้เจ้าขนมชิ้นเนี่ยเอากลับมาทำใหม่ให้เราได้กินมันอีกครั้งหนึ่ง เราอาจจะรู้สึกอยากกลับไปเล่น Mario อีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่ว่าเกมในยุคสมัยนี้เนี่ยมันก้าวล้ำกว่า Mario ในสมัยนั้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบการนำเสนอของหนังในยุคสมัยนี้ มันเลยทำให้เราคุ้นชิน เราคุ้นเคยกับกลิ่นอายยุคก่อนๆครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะตอบสนองความต้องการของคนที่เป็นแฟนเกมจริงๆเนี่ยได้ไม่เต็มร้อยเท่านั้นเองนะครับ เหมือนกับเราได้กินลูกอมจากยุค เก้าสิบ นั่นแหละ รสชาติมันเหมือนเดิมเลย แต่แพ็กเกจมันเปลี่ยนไปใหม่เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะฮะว่าเมื่อเราโตขึ้นวุฒิภาวะเรามากขึ้น การที่เราจะได้กินลูกอมเหมือนตอนเด็กๆเนี่ย ความหวานจากประสบการณ์ที่เรารับรู้ได้เนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกับความหวานในสมัยที่เรากินในตอนเด็กก็ได้นะครับ นี่แหละครับความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับหนังเรื่อง The Super Mario Bros. Movie นะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับ The Super Mario Bros. Movie แฟนๆจากเกมยุค เก้าสิบ ของค่าย Nintendo ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็อยู่ที่คุณแล้วนะครับว่าจะดูหรือไม่ดูครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel